มัสเกมัสลุงคันติ เกสาโลมานะขาตันตาตะโจมังสังนหารูอัตถิทิมิชัง วักกังทยังยนังกิโยมะกังเปียกังปะปาสังอันตังยุนังทยังกรีสังปิตตังเสมหังปุโพโลยตังเสโทเมโท อัสสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัสเกมัสลุงคันติเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ มังสังนหารูอัตถิทิมิชังวักกังอธิยังกนังโยมะกังเพียกังปะปาสังอันตังยุนังตริยังกรีสังปิตตังเสมหังปุโพโลยตังเสโทเมโท อัสสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัสเกมัสลุงคันติเกสาโลมานะขาตันตาตะโจมังสังนหารูอัตถิอธิมิชังวักกังอธิยังกนังโยมะกังเพียกังปะปาสังอันตังยุนังตริยังกรีสังปิตตังเสมหังปุโพโลยตังเสโทเมโทอัสสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัสเกมัสลุงคันติ เกสาโลมานะขาตันตาตะโจมังสังนหารูอัตถิอธิมิชังวักกังทยังกนังโยมะกังเปียกังปะปาสัง อันตังยุนังตริยังกรีสังปิตตังเสมหังปุโพโลยตังเสโทเมโทอัสสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัสเกมัสลุงคันติ เกสาโลมานะขาตันตาตะโจมังสังนหารูอัตถิอธิมิชังวักกังที่ยังกนังโยมะกังเปียกังปะปาสัง อันตังยุนังตริยังกรีสังปิตตังเสมหังปุโพโลยตังเสโทเมโทอัสสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัสเกมัสลุงคันติ เกสาโลมานะขาตันตาตะโจมังสังนหารูอัตถิอธิมิชังวักกังอธิยังกนังโยมะกังเปียกังปะปาสัง อันตังยุนังตริยังกรีสังปิตตังเสมหังปุโพโลยตัง เสโทเมโทอสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัสเกมัสลุงคันติเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ มังสังนหารูอัตถิอธิมิชังวักกังทยังกนังเกียวมะกังเปียกังปะปาสังอันตังยูนังตริยังกรีสังปิตตังเสมหังปุโพโลยตัง เสโทเมโทอสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัสเกมัสลุงคันติ เกสาโลมานะขาทันตาตะโจมังสังนหารูอัตถิอธิมิชังวักกังอธิยังกนังเกียวมะกังเปียกังปะปาสังอันตังยูนังตริยังกรีสังปิตตังเสมหังปุโพโลยตังเสโทเมโท อัสสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัสเกมัสลุงคันติเกสาโลมานะขาทันตาตะโจมังสังนหารูอัตถิอธิมิชังวักกังที่ยังกนังเกียวมะกังเปียกังปะปาสังอันตังยูนังตริยังกรีสังปิตตังเสมหังปุโพโลยตังเสโทเมโทอัสสุวสาเขโลสิงคานิกาลสิกามุตตังมัสเกมัสลุงคันติเกสาโลมา